สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นแรกเริ่มที่จะเล่นหุ้นเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่าวิธีการเล่นหุ้น หรือไปที่ set.co.th แล้วก็เข้าไปเปิดบัญชีหุ้นนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูเปิดบัญชีหุ้นได้เลยนะครับ ก็ผ่านสมัครออนไลน์นะครับ ก็ถ้าเรามีหลักฐานครบก็ส่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็พอได้ผ่านพอสมัครผ่านปุ๊บเขาก็จะมีรหัสให้เรานะครับเขาก็จะมีการทดสอบกันเล็กน้อยนะครับ ส่งไปส่งมายุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราต้องการเล่นก็ต้องมีความยุ่งยากกันนิดหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้บัญชีของบัญชีหุ้นนะครับ ก็มีการเปิดถึงล้านบัญชีกว่าๆแล้วนะครับ เท่าที่เขาได้รายงานมานะครับ ว่ามีการเปิดบัญชีหุ้นกว่าล้านล้านบัญชีนะครับ ก็ทั้งนั้นก็เลยเป็นการเพราะฉะนั้นเงินสดแต่ละวันนี้ก็หนาแน่นนะครับ ก็เยอะแยะนะครับ ทีนี้เราก็ต้องถ้าเราอยากได้เงินสดเข้าไป เราก็ต้องเอาเงินสดเข้าไปแลกนะครับ แล้วก็ทักษะวิธีการเล่นหุ้นต่างๆ เราต้องมีนะครับ ให้ค้นหาว่าจะใช้อะไรนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ App Store นะครับเอาเปิด App Store ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าค้นหาให้เรานะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Streaming Pro เลยนะครับ Streaming for iPad แล้วกันนะครับ แล้วกดคำว่า Streaming for iPad ขึ้นมา เราต้องมีบัญชีนะครับ ก็คือ username บัญชีหลักทรัพย์นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเปิดกับกสิกรไทยเราก็ขอเขาเขาก็จะขอเปิดบัญชีเขาพอผ่าน ต่างๆมาเสร็จเขาก็จะส่งอีเมลมาให้ว่ามีรหัสของเราเท่าไหร่ครับ 4 4 4 5 2 3 2 1 1 อะไรพวกนี้ประมาณ 6 ตัวนะครับ ก็มากรอกใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นวันเกิดหรือเป็นรหัสของ บัตร เลขบัญชีโน่นบัญชีนี้นะครับในครั้งแรกที่เราใส่เข้าไปเราก็ค่อยไปเปลี่ยนเอานะครับ พอเราล็อกอินเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้นะครับหน้าที่2นี่นะครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าซื้อขายครับ ถัดไปก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก่อนหน้าที่จะไปซื้อขายก็จะมาที่ฝากเงินก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาปุ๊บเข้ามาหารหัสบัญชีปุ๊บนะครับ ก็อย่างเช่นนี้นะก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ มีอีเมล มีบัญชี มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็เข้ามาแก้ไขให้เรียบร้อยหรือเปลี่ยนรหัสอะไรให้เป็นของเรา ก็จดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จดจำไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าฝากนะครับแล้วก็ต้องทำการ ผูกบัญชีถอนอัตโนมัติไว้นะครับ ถอนหรือฝากนะครับหักบัญชีผ่านตรงนี้นะครับ ก็เราก็ทำการฝากเงินเข้ามาในเทรดของเราก่อนนะครับ สมมติว่าพอเราเปิดเสร็จปุ๊บ พอเราได้รหัสเสร็จเราก็ต้องเข้ามาปรับปรุงรหัสของเราในโปรแกรมของเราก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้โปรแกรมของเราฝากเงินของเราที่มีจากแบงก์ของเรา สมมติว่าเรามีบัญชีของกสิกรบัญชีเป็นบัญชี บัญชีฝากประจำนะครับเราก็เชื่อมบัญชีกันระหว่างฝากประจำกับบัญชีลงทุนนะครับคนละบัญชีกันนะครับบัญชีฝากประจำก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นบัญชีหุ้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาฝากบัญชีประจำเข้าเป็นบัญชีลงทุนนะครับวิธีการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับปตท.ตอนนี้ก็ราคาคู่เราก็เห็นอยู่ประมาณสัก35ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็อยู่ราคาที่41บาทครับเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะค่อยๆลงมาเรื่อยแต่ประเด็นเขาก็ยังคงแอบซุ่มในการทำผลิตรถพลังงานไฟฟ้ามาเข้ามาทดแทนของเขาก็มีการวางแผนกันนะครับในสำหรับธุรกิจถัดไปนะครับก็พยายามเขามีทุนอยู่แล้วทุนมหาศาลอยู่แล้วนะครับก็กำลังจะหาทางทำตัวอื่นที่เข้ามาขายแทนน้ำมันเพราะว่าน้ำมันก็ ค่อยๆหมดความสำคัญไปนะครับก็จะราคาตกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับน้ำมันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มวิธีการคร่าวๆนะครับแต่ผมจะคือยังไม่สามารถที่จะบอกทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็น for iPhone ฮะแต่ก็ยังใช้ได้กับ iPad นะครับรับทราบกันไว้ประมาณนี้เนี่ยก็จะเป็นโบรกของ KGI นะครับโบรกของ KGI นั้นก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมี password แล้วก็มี username นะครับเข้ามาก็จะเปิดมาหน้านี้นะครับก็ถ้าเปิดกับ KGI ก็ศึกษาวิธีการเทรดจากโบรกเกอร์นะครับถ้าท่านยังไม่มีตังค์หมายว่าท่านยังไม่มีโบรกเกอร์ไหนที่ตัวแทนหรือว่าจะพาท่านเทรดนะครับท่านก็เลือกไปเลยครับถ้ายังไม่รู้จักอะไรเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังให้หมดนะครับอันดับแรกท่านต้องมีความกล้าก่อนที่จะมีการลงทุนนะครับก็ค่อยๆมาศึกษาจากคลิปที่ผมมีไว้นะครับว่าวิธีการลงทุนมีแบบไหนสไตล์ไหนอะไรยังไงนะครับก็ค่อยๆลงทุนไปนะครับอันนี้เป็นคลิปเปิดใจกับท่านนักลงทุนมือใหม่ที่ยังไม่เคยมีบัญชีหรือต้องการจะเปิดบัญชีนะครับท่านก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าท่านเลือกโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งท่านก็ถามกับโบรกเกอร์นั้นไปเลยอย่างเช่นว่าท่านของ KGI นี่ KGI ให้อะไรบ้างมีเขาเรียกอะไรมีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรที่ใช้เทรดหรือดูวัดสแกนหุ้นได้ไหมอะไรประมาณนี้ต้องถามเขาก่อนนะครับ support อะไรได้บ้างนะครับเราถึงเลือกเขาแล้วก็ค่อยๆถามเข้าไปนะครับเราก็ดูว่าเขามีเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจในการลงทุนอะไรบ้างนะครับมีแบงก์กิมเองนี่อย่างเช่นเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีอันนี้ for iPad for iPhone นะครับเขาก็จะมีเลือกให้เป็น for iPhone นะครับเราก็เลื่อนลงมาตรงข้างล่างนะครับก็จะเป็นดูของ Maybank ได้นะครับก็จะมี mget นะครับ Radar นะครับตัวสแกนนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ลองเข้าไปดูนะครับประเด็นก็คือว่าก็จะต้องมี username กับ password นะครับให้ก่อนนะครับแล้วก็จะมี เครื่องมือเข้ามาให้นะครับ มีดูว่ามี top gainer อะไรบ้าง มี most active อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกราฟให้ดูนะครับสำหรับของ Maybank กิมเองนะครับ ของ Maybank เขาก็จะดีเขาก็จะมีการจัดอันดับนะครับของผู้ถือหุ้นให้นะครับ ก็เข้ามาก็จะมีวิธีการดูว่าตอนนี้ใครถือหุ้นอะไรเท่าไหร่ มีเงินกี่หมื่นล้านนะครับ มีกี่แสนล้านกันนะครับ ก็จะมีอันดับของผู้ถือหุ้นมีเรียงตัวให้ดูนะครับสำหรับตัว Maybank นะครับ ก็จะมีราคา มีการสแกนต่างๆอย่างนี้ให้นะครับ มีเลสแกนเรดาร์นะครับ มี basic อะไรพวกนี้เป็นการสแกนให้ดูนะครับ มีวิธีการต่างๆ ให้เรามาทดสอบได้ว่าเราจะหาหุ้นแบบไหนนะครับ หาหุ้นระยะสั้นระยะยาวนะครับอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นท่านนักลงทุนที่ถือยาวๆนะครับหรือเป็นเจ้าของกิจการที่มีหุ้นนะครับถือยาวๆนะครับ จะมีราคามีหุ้นร่ำรวยขนาดระดับหมื่นหมื่นล้านอย่างนี้นะก็อีกหลายท่านนะครับ มีเจ้าของแจ๊สของอะไรพวกนี้นะครับด้านนี้กันไปว่ากันไปนะครับ ก็ค่อยๆทำความเข้าใจกันไป นี่เป็นเครื่องมือของ Maybank กิมเองนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่าก่อนที่เราจะเอาเงินเข้าไปเราต้องมาดูคลิปในคลิปให้หมดนะครับ ในความรู้ที่อยู่ในโลกออนไลน์นี้อยู่ใน YouTube เนี่ยให้ดูเยอะๆนะครับทำความเข้าใจเยอะๆนะครับ ดูเยอะๆจะได้ รู้ทันเจ้า รู้ทันทุกคนนะครับแล้วเราก็จะมีหนทางที่จะวางแผนในการพิชิตเงินมานะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจใด ๆ นะครับ เวลากดซื้อสั่งซื้อสั่งขายท่านก็มือใหม่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าท่านตั้งขายไว้แล้วต้องดูก่อนว่าเวลาท่านจะซื้อท่านต้องตั้งค่าในการซื้อก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเผลอกดเข้าไปมันสับสนนะครับ จะขายเท่านี้ดันไปซื้อเท่านี้ จะซื้อเท่านี้ดันไปขายเท่านี้นะครับท่านต้องตั้งสติดีๆ ก่อนจะกดซื้อขายนะครับ กดคำสั่งเข้าไปประมาณนี้นะครับ คือมันบอกยากนะครับว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับ แต่ประเด็นง่าย ๆ ก็คือ ท่านจำเป็นจะต้องรู้วิธีการที่จะล็อกอินก่อนนะครับ ก็ต้องถามโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์นะครับ ให้เข้าใจนะครับ เขาจะมีคนที่คอยติดตามท่านนะครับ คอย support ท่านแต่ละโบรกเกอร์นะครับ ก็ถามคนนั้นเข้าไปเขามีเบอร์โทร มีหมายเลขโทรศัพท์ มีไลน์ให้อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ต้องสอบถามเขาดีๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ก็สอบถามเขาดีๆนะครับ เขาก็บอกท่านนะครับอย่างดีๆให้นะครับ เข้าใจว่านี่คือการพูดสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจกันในการใช้งาน แล้วก็วิธีการที่จะมาใช้งาน แล้วก็วิธีการที่จะจดจำวิธีการดูยังมีอีกหลายแบบ อันนี้ก็เป็นขั้นพื้นฐานจริง ๆ นะครับ ที่แนะนำให้สำหรับท่านมือใหม่นะครับ ท่านก็ควร จะใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับก็คือใช้ได้ก็คือว่าต้องให้รู้ก่อนว่าจะเข้าไปในสตรีมมิ่งยังไงนะครับก็คือว่า 1 เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นะครับ 2 ก็คือว่าพอได้บัญชีมาเราก็ได้รหัสมานะครับก็มาทำการตั้งค่าต่างๆของตัวเองนะครับ 3 ต้องโอนเงินเข้าไปในบัญชีของเราเองนะครับวิธีการโอนเงินก็จะต้องถามโบรกเกอร์เลยว่าจะผูกบัญชีตัดบัญชีหักบัญชีของเราทันทีอัตโนมัติหรือว่าผูกบัญชีระหว่างบัญชีหุ้นกับบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนี่ต้องทำยังไงนะครับต้องถามทางโบรกเกอร์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วพอเราฝากบัญชีได้สีก็เป็นวิธีการที่เราจะซื้อหุ้นนะครับพอเป็นวิธีการที่เราจะซื้อหุ้นนี่เราต้องมาเรียนรู้วิธีการของการเลือกหุ้นก่อนนะครับการเลือกหุ้นก็จะเข้ามาดูในคลิปของอย่างเช่นคลิปของผมนะครับว่าหุ้นตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่แนะนำหุ้นไปนี้ไม่ใช่ว่าให้ท่านซื้อตามนะครับในวันนั้นหุ้นอาจจะอยู่ในโซน sideway up นะครับแล้วอีก 2-3 วันมันก็จะ down ลงมาคือหุ้นก็เหมือนกับการเล่นฟุตบอลนะครับมันเป็นเหมือนลูกกลมๆที่มันมีขึ้นมีลงมันวิ่งไปนู่นไปนี่มาได้เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่าท่านอาจจะสูญเสียเงินมากมายนะครับถ้าท่านพลาดพลั้งในการเข้ามาและเก็งกำไรผิดนะครับแต่ประเด็นก็คือให้เรียนรู้จากท่านนักลงทุนเก่าๆนะครับที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยนะครับดูวิธีการนะครับแล้วก็ใช้หลักจดจำสิ่งดีๆนะครับนำมาใช้นะครับก็จะไม่พลาดพลั้งต่อตลาดเช่นว่าท่านนักลงทุนหลายท่านแนะนำว่าควรจะต้องเล่นหุ้นในขณะที่หุ้นมีแนวโน้มขาขึ้นนะครับเราก็ต้องไปหาว่าจุดเริ่มต้นของหุ้นขาขึ้นนั้นคืออะไรมีอะไรบ้างที่จะกำหนดว่าเป็นหุ้นขาขึ้นแล้วเมื่อเป็นหุ้นขาขึ้นเสร็จจะอยู่กับในตลาดนั้นหุ้นจะขึ้นไปอีกประมาณเท่าไหร่นะครับต้องกะให้ได้นะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือความสำคัญในการเล่นหุ้นและท่านก็จะสามารถที่จะเก็บเอาส่วนเป็นกำไรที่อยู่ในอากาศอยู่ในกองเงินมากมหาศาลตรงนั้นได้นะครับอย่าลืมนะครับคนไทยวันนี้มีบัญชีหุ้นกว่าล้านล้านบัญชีแล้วนะครับส่วนคนมีความสำเร็จอยู่แล้วเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยๆไปเรียนรู้จากเขานะครับ copy เขาหรือเหมือนกับที่เราเข้ามาในตลาดเราก็ไป copy เจ้านะครับวิธีการของเจ้านั้นจะขึ้นจะลงยังไงจะเข้ายังไงแล้วก็ไปจับผิดเอาเล็กๆน้อยๆนะครับเอาแล้วเราก็ทำตามเจ้าไปเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็ฝากเข้าไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งฝากแชร์แล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ